สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่รายการรถแซ่บเว่อร์นะคะ วันนี้นะคะยีก็มาพร้อมกับเจ้าตัว GLA 200 AMG รุ่นใหม่นะคะ ที่แบบว่าดูแล้วเห็นได้ชัดเลยว่าใหญ่ขึ้นแล้วก็กว้างขึ้นนะคะ รถปี 2022 จดทะเบียน 2023 ค่ะ เลขไมล์นะคะใช้มาเพียงแค่ 37,000 โลเท่านั้นค่ะ คันนี้นะคะเรียกได้ว่าประหยัดกว่าออกใหม่ป้ายแดงนะคะ เกือบ 1 ล้านบาทเลย วันนี้นะคะเอาราคาสุดพิเศษไปเลยค่ะ เพียงแค่ 1,599,000 บาทเท่านั้นค่ะ เดี๋ยวเราไปดูออปชั่นของ All New GLA คันนี้กันต่อเลยค่ะ ก็มาพร้อมชุดแต่ง AMG Body Styling Package รอบคันเลยค่ะ แล้วก็มาพร้อมกระจังหน้า Diamond Grille นะคะ แล้วก็มีตราสัญลักษณ์ Mercedes-Benz ตรงกลางค่ะ คันนี้ก็มีเซ็นเซอร์มาให้ด้วยนะคะ ไฟคู่หน้านะคะ เป็นไฟ LED High Performance ค่ะ ในส่วนของล้อแม็กนะคะ เป็นล้อแม็กอลลอย 5 ก้านคู่นะคะ แบบ AMG ขนาด 19 นิ้วค่ะ เดี๋ยวเราไปดูด้านในของคันนี้กันต่อเลยค่ะ ภายในของคันนี้นะคะ ก็ถูกตกแต่งมาแบบ AMG Interior Package นะคะ มาพร้อมกับเบาะผ้า Alcantara ค่ะ เดินด้ายตะเข็บสีแดงนะคะ เบาะไฟฟ้านะคะ สามารถ Memory เบาะได้ 3 ตำแหน่งเลยนะคะ คันนี้ พวงมาลัยนะคะ Multi Function ค่ะ แบบสปอร์ตนะคะ แล้วก็เป็นพวงมาลัยแบบใหม่นะคะ มี touchpad ตรงพวงมาลัยมาให้ด้วยนะคะ มี Paddle Shift มาให้ค่ะ แล้วก็เกียร์คอ 9 speed นะคะ คันนี้ก็มาพร้อมกับหน้าจอเรือนไมล์แล้วก็หน้าจอกลางนะคะ ติดกันเลยค่ะ ขนาด 10.25 นิ้วนะคะ สวยหรูหรามากๆเลยค่ะ ดูระบบไฟ Ambient Light คันนี้นะคะ สามารถปรับเฉดสีได้ถึง 64 เฉดสีเลยค่ะ สวยงามแล้วก็หรูหรามากๆเลยนะคะ สปอร์ตมากๆเลยค่ะ แอร์ก็มีมาให้นะคะ ปรับแยกอุณหภูมิได้ซ้ายขวาเลยค่ะ ตรงนี้นะคะก็มี touchpad มาให้นะคะ สามารถควบคุมหน้าจอกลางได้เลยนะคะ ก็สามารถรองรับบลูทูธนะคะ Apple CarPlay Android Auto ครบฟังก์ชันเลย Navigation ก็มีในตัวมาให้ด้วยค่ะ คันนี้เรียกได้ว่าสวยใหม่เอี่ยมมากๆนะคะ เพราะว่าใช้งานมาแค่ 37,000 โลเท่านั้นเองค่ะ ใช้งานมาน้อยมากๆเลยนะคะ เรียกได้ว่าเหมือนใหม่ป้ายแดงเลยค่ะ เดี๋ยวไปดูห้องผู้โดยสารกันต่อเลยนะคะ GLA 200 คันนี้นะคะ ก็ตั้งแต่เข้ามานั่งนะคะ ก็รู้สึกได้เลยว่ากว้างขึ้นแล้วก็โปร่งขึ้นนะคะ นี่ดูจาก headroom นะคะ คือเหลือเยอะมากๆเลยนะคะ เรียกได้ว่าเกือบๆจะเท่า SUV ขนาดใหญ่เลยนะคะ คันนี้คือนั่งสบายนะคะ พื้นที่เหลือเยอะกว้างขวางนะคะ อเนกประสงค์แล้วก็พร้อมใช้งานมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปดูด้านหลังกันต่อเลยนะคะ ท้ายรถของคันนี้นะคะ ก็มาพร้อมกับไฟท้าย LED ค่ะ ชุดแต่ง AMG Body Styling Package รอบคันเลยนะคะ ท่อนะคะก็แต่งมาแบบท่อคู่นะคะ เคลือบโครเมียมสวยมากๆเลยค่ะ ฝากระโปรงท้ายนะคะ เปิดแบบไฟฟ้าค่ะ หรือว่าจะเตะ kick sensor ก็ได้นะคะ ท้ายรถนะคะ เรียกได้ว่ากว้างขวางมากๆเลยค่ะ จุสัมภาระได้เยอะค่ะ แล้วก็สามารถพับเบาะได้อีกด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูห้องเครื่องยนต์กันต่อเลยค่ะ คันนี้นะคะก็เป็นเครื่องยนต์เบนซิน 4 สูบค่ะ เครื่อง 1,300 ซีซีนะคะ ให้กำลังแรงม้ามาที่ 163 แรงม้าเลยค่ะ เครื่องยนต์เดิมๆจากโรงงานเลยนะคะ เรารับประกันค่ะ ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำหรือกอไม้แน่นอนค่ะ คันนี้ไมล์แท้แน่นอนนะคะ ราคานะคะยินย้ำให้อีกทีค่ะ เพียงแค่ 1,599,000 บาทเท่านั้นค่ะ ฟรีดาวน์ 0% นะคะ ผ่อนเพียง 25,000 บาทต่อเดือนเท่านั้นเองค่ะ และที่สำคัญนะคะ warranty ศูนย์นะคะ ยังเหลือ 3 ปีนะคะ หรือหมดวันที่ 25 เดือน 11 ปี 2025 เลยค่ะ สนใจนะคะ ติดต่อเข้ามาได้เลยค่ะ ที่เบอร์ 082-856-0000 หรือ @ADD9999 ค่ะ แล้วพบกับยีนได้นะคะ ที่ Breyton Sure ค่ะ สวัสดีค่ะ
สนับสนุนโดย Car for Sure เว็บไซต์ค้นหารถมือสองคัดสภาพกว่า 8,000 คัน ไม่ชน ไม่ท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา carforsure.com.